วันนี้ณที่ว่าการอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่ครอบครัวนักเรียนทุนพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจโดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานให้แก่นายธีรศักดิ์มรกตธาราบิดาของนางสาวพัฒนพรมรกตธาราซึ่งนางสาวพัฒนพรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยห้าสิบห้า หมู่ ห้า ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากเป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีปีที่ สาม สาขาศิลปะและการออกแบบ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลลำปางด้วยภาวะโลหิตจาง และเสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยภาวะโลหิตจางและติดเชื้อในกระแสโลหิตทั้งนี้ทางครอบครัวได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพและฌาปนกิจณภูมิลำเนาแล้วการได้รับเงินสงเคราะห์พระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น